วันนี้จะพามาดูแปลงเกษตรพอเพียงของ สำนักงานจังหวัดกศนในตัวเมืองนะคะ ว่ามีอะไรบ้างดูคร่าวๆ ถ้าให้ถ่ายคลิปทั้งหมดก็คงต้องใช้เวลานาน ก็จะถ่ายให้เป็นทีละแปลงละแปลงไปเดียวกันนะคะ เริ่มแรกจากแปลงของ กลุ่มคณะครูที่ ทำแปลงในกลุ่มของ บี บี พี แต่อันนี้คือเชฟเข้ามาสานต่อรับงานช่วงต่อจากคณะครู ก็จะมาดูว่าแปลง ของ วี พี พี นี่เขา ทำอะไรมั่ง เชฟปลูกอะไรมั่ง เริ่มจากแปลงตรงนี้ อันนี้ดูเหมือนรกๆหญ้าๆหน่อย แปลงนี้เชฟจะลงในส่วนของสลัดผักสลัด จะมี cos red cos green cos green oak red oak iceberg butterhead เป็นประมาณนี้นะคะ คือคือลงผสมผสานกันไป วันนี้จะเป็นตัว butterhead ต้นเล็ก อันนี้อายุของ ผักเขาจะอยู่ที่ หนึ่งสัปดาห์หลังจากที่เราลงกล้าไปแล้วก็จะโตเท่านี้ค่ะ ก็จะ กลางแจ้งอย่างนี้เลยค่ะ ใบไม่ไหม้ อันนี้จะเป็น red cos เนี่ยนะคะ อายุหนึ่งสัปดาห์หลังจากที่ลงแปลงไปแล้ว ก็จะเป็นลักษณะหน้าตาอย่างนี้ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ green oak นะคะ จะเป็น red coral ไม่ใช่ red oak เป็น red coral ดูที่ใบนะคะ จะเป็นอย่างนี้ red coral ใบจะหยุกหยิกเยอะๆหน่อย ส่วนแปลงตรงกลาง เชฟเพิ่งลงไปก็จะเป็นมันญี่ปุ่น อันนี้นะคะ ฝังมันญี่ปุ่นเข้าไป จะมีสองพันสีม่วงกับสีส้ม ชื่อพันธุ์ที่จำยังไม่ได้ แต่มีโน้ตไว้อยู่ มือใหม่ สมัครเล่นลองปลูกดูค่ะ ว่าจะเป็นยังไง มาดูอีกแปลงหนึ่ง แปลงยาวแปลงนี้ เป็นอย่างนี้ ก็จะมีหญ้ามีอะไรหน่อย คอนเซปต์เดิม อินทรีย์ ปลูกคู่กับหญ้าเพื่อป้องกันหนอน เนี่ยต้นกล้าเพิ่งขึ้น อันนี้จะเป็น ไชเท้า ก็จะลองลงหัวไชเท้าดูว่า สามารถแทงหัวได้ไหม หัวออกมาจะเป็นยังไง อุณหภูมิอากาศยังไง เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อย ฉะนั้นเวลารดน้ำที่นี่ดินมันจะ อมน้ำ เชฟจะให้น้ำแค่วันเว้นวันเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็คือปล่อยให้เขาเจริญเติบโตก่อน พอเริ่มจะมีใบที่สี่ขึ้นมา สองใบนี้ขึ้นมาแล้ว เดี๋ยว เชฟก็จะทยอยให้ปุ๋ย ในเรื่องของการให้ปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเข้าไป อันนี้ให้ดูคร่าวๆ คือการเจริญเติบโตเขาเป็นอย่างนี้ ที่นี่นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นผักขมก้านแดง เชฟก็ ขึ้นเองจะเก็บพันธุ์เก็บเมล็ดไว้ทำ พันธุ์ต่อ แล้วเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ